งานระหว่างเรียน งานพาร์ทไทม์ รายได้ดีปี 2020 ซึ่งงานที่เราได้นำมาเสนอแนะในวันนี้เหมาะกับคนที่ใช้เวลาว่างในแต่ละวัน หรือว่างวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนจะเป็นงานอะไรประเภทไหนนั้นก็ต้องดูองค์ประกอบอื่นๆด้วย เช่นความชอบ ความถนัด ความสะดวก ผลตอบแทน และที่สำคัญต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ปกครองด้วย แล้วมาดูกันว่ามีงานอะไรบ้างนะคะ 1. พนักงานร้านสะดวกซื้อ 1 งานยอดฮิตสำหรับเหล่านักศึกษานักเรียนที่มีตารางเวลาเรียนที่แน่นอนเพราะสามารถเข้างานเป็นกะได้ มีช่วงเวลาที่ชัดเจน อีกทั้งยังมีสวัสดิการดีๆให้กับพนักงานอีกด้วย และสำหรับงานตามร้านสะดวกซื้อก็มีทั้งคิดเงินลูกค้าจัดสต็อกทำความสะอาดร้าน ดูแลจัดการภายในร้าน ส่วนเรื่องของผลตอบแทน นอกจากเงินเดือนก็ยังมี OT ด้วย 2. พนักงานเสิร์ฟร้านอาหาร เป็นอีกงานที่ทำได้ในช่วงเวลาว่าง โดยเฉพาะช่วงเลิกเรียนในตอนเย็นหรือกลางวันช่วงปิดเทอม เสาร์อาทิตย์ ซึ่งร้านอาหารจะมีลูกค้าในช่วงเวลานี้เยอะเป็นพิเศษ ร้านจึงต้องการพนักงานเสิร์ฟในช่วงเวลานี้มากๆ ในส่วนของการทำงานก็จะมีทั้งรับออเดอร์ลูกค้า เสิร์ฟอาหาร และเก็บโต๊ะ หรือบางร้านอาจจะให้พนักงานเสิร์ฟทำความสะอาดร้านด้วย เรื่องของผลตอบแทนรายได้เป็นรายวันอาจจะได้วันละ 200-300 ต่อการทำงาน 4-5 ชั่วโมง โดยขึ้นอยู่กับรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงของแต่ละร้านด้วย 3. นักแสดงประกอบ เอ็กซ์ตร้า สำหรับใครที่อยากเข้าสู่วงการบันเทิงแต่ยังคงคิดถึงเรื่องการเรียนอยู่ การเป็นนักแสดงสมทบหรือนักแสดงประกอบก็ถือเป็นทางเลือกที่ดี เพราะนอกจากจะได้โอกาสในการทำงานแล้วยังถือเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และสร้าง connection ไปในตัวด้วย การทำงานก็ไม่มีอะไรมาก แค่ทำตามที่ผู้กำกับต้องการ หากมีคิวหรือสคริปต์ที่ต้องทำก็ควรจะทำการบ้านมาก่อน ในส่วนของผลตอบแทนนั้นขึ้นอยู่กับงานที่ได้รับและงบของงานนั้นๆ ซึ่งมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันหลักหมื่นเลยทีเดียวค่ะ 4. รับจ้างเข้าชมรายการทางทีวี อีกหนึ่งงานในสายบันเทิงที่นักเรียนนักศึกษาสามารถทำได้ แม้จะไม่มีความสามารถในการแสดง ซึ่งจากที่เราได้เห็นในรายการต่างๆทางโทรทัศน์ทราบไหมคะว่า คนที่เข้าดูรายการนั้นต่างเป็นคนที่ถูกคัดเลือกมาแล้ว หรือว่าจ้างให้เข้ามานั่งชมการแสดงนั้น ซึ่งลักษณะของงานก็คือการให้ความร่วมมือที่ดีในการรับชมโชว์ เช่นปรบมือ ส่งเสียงเชียร์ รวมถึงคอยสังเกตและปฏิบัติตามทีมงานที่เขาคอยออกคำสั่ง สำหรับผลตอบแทนจะเป็นค่าจ้างรายวันประมาณวันละ 300-500 บาทค่ะ 5. ขับรถรับจ้าง หรือว่าวินมอไซค์นะคะ งานนี้จะเหมาะกับผู้ชายที่มีรถมอไซค์เป็นของตัวเอง หรือของที่บ้านและมีเวลาว่างจากการเรียน หรือช่วงปิดเทอมแต่ต้องมีใบขับขี่เป็นของตัวเองนะคะ ใบขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ และต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีด้วย ถึงจะสามารถขับวินได้ ซึ่งนอกจากนี้ยังมีกฎระเบียบอื่นๆที่ต้องปฏิบัติตามด้วย ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูในเรื่องของผลตอบแทนก็ขึ้นอยู่กับว่าทำเล จำนวนรอบ ช่วงเวลาที่วิ่ง รวมๆแล้วก็ถือว่ารายได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ 6. เล่นดนตรี งานนี้เหมาะสำหรับกับคนที่มีทักษะทางด้านดนตรีโดยเฉพาะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนมีความสามารถทางด้านนี้ และยังสร้างรายได้พิเศษระหว่างเรียนด้วยการเล่นดนตรีได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตามร้านอาหาร เช่นร้านนั่งชิลๆ รายได้อาจจะอยู่ที่วันละ 500-1,000 บาท ต่อชั่วโมง รวมถึงการเล่นดนตรีเปิดหมวก หรือการทำคลิป cover เพลง ลงใน YouTube ที่กำลังได้รับความนิยมและสร้างรายได้ รายได้จะขึ้นอยู่กับยอดวิวแล้วก็สปอนเซอร์นะคะ 7. แจกเอกสารประชาสัมพันธ์หรือว่าใบปลิวค่ะหนึ่งงานพาร์ทไทม์ที่ทำได้ในวันเสาร์อาทิตย์คือการแจกใบปลิวเอกสารประชาสัมพันธ์ค่ะ ให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาในบริเวณที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งงานนี้ส่วนใหญ่มักจะจ้างนักเรียนนักศึกษาที่อยากทำงานพิเศษอยากมีรายได้เสริม ผลตอบแทนต่อวันจะอยู่ที่ประมาณ 300-600 บาท ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น แต่ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่คุ้มค่าเลยทีเดียวค่ะ 8. พนักงานร้านกาแฟ มีร้านกาแฟหลายร้านที่รับพนักงานพาร์ทไทม์ซึ่งก็เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาที่อยากมีรายได้เสริม โดยสามารถเลือกทำงานในช่วงปิดเทอมเสาร์อาทิตย์ หรือหลังเลิกเรียนได้ ลักษณะงานจะมีทั้งชงกาแฟ เสิร์ฟกาแฟ คิดเงินลูกค้า ล้างแก้ว ทำความสะอาดร้านและตามงานที่ได้รับมอบหมาย ผลตอบแทนจะมีทั้งแบบรายวันและแบบรายชั่วโมงขึ้นอยู่กับร้าน ซึ่งเรทจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ 40 บาทขึ้นไป หากเป็นวันก็จะอยู่ประมาณวันละ 300-400 บาทค่ะ 9. งานอีเวนต์ ออกบูธงานอีเวนต์โดยส่วนใหญ่จะถูกจัดขึ้นในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และแต่ละงานก็ต้องมีคนออกบูธจำนวนมาก ในการแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆของบูธนั้นๆ ซึ่งเป็นงานที่เหมาะสำหรับคนที่มีทักษะในการพูด บุคลิกภาพดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เพื่อให้คนที่ผ่านไปผ่านมาสนใจ เข้ามาชมบูธของเราและซื้อสินค้า ส่วนมากจะมีอีเวนต์จะจัดมากกว่า 1 วันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น โดยรายได้ในแต่ละวันจะอยู่ที่ประมาณวันละ 500-1,500 บาทต่อวันเลยทีเดียวค่ะ 10. ขายสินค้าออนไลน์ ขายสินค้าออนไลน์ถือว่าเป็นงานเสริมยอดฮิตที่เหล่านักเรียนนักศึกษามักจะเลือกทำงานกันนะคะ ทั้งยังถือเป็นช่องทางในการสร้างรายได้ที่ดีอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งการขายของออนไลน์นั้นมีหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอาหารเสริมเป็นต้น อีกทั้งยังสามารถขายได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ติดเรียน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่สามารถทำได้ระหว่างเรียน เพราะสามารถพัฒนาต่อยอดธุรกิจให้กลายเป็นอาชีพหลักได้ในอนาคตได้ไม่ยากค่ะ 11. ช่างแต่งหน้า การหารายได้เสริมจากการแต่งหน้าถือเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากสำหรับน้องๆนักศึกษา หรือมัธยมปลายที่มีความสามารถในด้านนี้ เพราะเป็นอาชีพที่รายได้ค่อนข้างดี ไม่จำเป็นต้องทำประจำและเป็นงานที่ใช้เวลา ไม่มาก แต่ผลตอบแทนบอกได้เลยว่าหลักพันบาทต่อคนแน่นอน โดยเฉพาะช่วงรับปริญญา อย่างไรก็ตามรายได้ที่ดีก็ต้องมาพร้อมกับฝีมือและคุณภาพและการลงทุนเครื่องสำอาง ที่ต้องมีคุณภาพและปลอดภัยด้วยเช่นกันค่ะ 12 ช่างถ่ายภาพ มีช่างแต่งหน้าแล้วก็ต้องมีช่างภาพ เพราะสำหรับน้องๆ ที่มีความสามารถทางด้านการถ่ายภาพ หรือชื่นชอบการถ่ายภาพก็สามารถฝึกฝนและนำมาทำเป็นอาชีพเสริมได้ รายได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องทำประจำ แค่เวลาว่างตรงกับลูกค้าก็จ้างทำงานได้แล้วค่ะ ซึ่งผลตอบแทนจะอยู่วันละ 3,000 ถึง 5,000 บาทขึ้นไป ครึ่งวันหรือเต็มวัน สำหรับถ่ายรูปรับปริญญาและหากน้องๆ ยิ่งมีฝีมือกับกล้องคุณภาพที่ดีด้วยแล้วสามารถเพิ่มค่าตัวได้อีกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากสยามอาชีพ .com ค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องซุปเปอร์มัมด้วยนะคะ